สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาแล้วคลิปนี้ สิ้นสุดการรอคอยเนาะค่ะเนาะกับแนวทางรัฐบาลไทย คนฝันแม่นเลขผีบอก ที่พ่อแม่พี่น้องรอคอย คลิปนี้สรุปโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อเพิ่นมาแล้วท่านผู้ชม เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้มาตอนตี 1เพิ่นมั่นใจโตนี่เด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมรับฟังแนวทางเลข คนฝันแม่นเลขผีบอกเนาะท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ขอเวลา8นาทีคือเก่าเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอโฆษณาขาย กาแฟยาสีฟันก่อนเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะแอดไลน์สั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อแอดไลน์ ID NOO1599 หรือสแกน QR code นะคะ ท่านใดค้นหา ID ไลน์พ่อกะค้นหาด้วย ID เด้อค่ะเด้อเพราะว่า อาจช่วงหลังๆนี่ค้นหาด้วย ID บ่ค่อยเจอเนาะค่ะเนาะ หรือสแกน QR code เด้อค่ะเด้อหรือโทร 0926325513 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อท่านผู้ชมจะมี2แบบนะคะ มีโมโนกับขาวชะงม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ ส่วนขาวชะงมนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะขาวชะงมนะคะ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง 3 ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัดนะคะ บรรจุในกล่อง 15 ซอง กาแฟกล่องละ 260 บาทนะคะ 2 กล่อง 520 บาทส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยแนะนำมาสั่งยาสีฟันนำหนูน้อยไปลองใส่เบิ่งท่านผู้ชม ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้หลอดละ 190 บาท 2 หลอด 380 บาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอโฆษณาก่อนเด้อค่ะเด้อค่อยไปรับชมแนวทางท่านผู้ชม หากท่านใดบ่ฟังบ่เบิ่งตอนโฆษณาเลื่อนคลิปผ่านไปได้เลยเด้อค่ะเด้อบ่ว่ากันท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจโทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อกาแฟยาสีฟัน 0926325513 หรือแอดไลน์นะคะ แอดไลน์ด้วย ID หรือแอดไลน์ด้วยสแกน QR code สแกน QR code ง่ายดีเด้อท่านผู้ชม สแกน QR code เข้ามาแล้วก็สิพ้อแอดมินหนูน้อยเลย ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยเด้อท่านผู้ชม ทักเข้ามาแล้วสั่งของกะว่าสั่งของเนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่มกะว่าเข้ากลุ่มบอกแอดมินหนูน้อยนำเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมบัดที่นี่มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทยย้ำเด้อท่านผู้ชมวางพอเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดมักกะเบิ่งท่านใดบ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอคอมเมนต์ที่สุภาพเด้อท่านผู้ชมขอแค่คำว่าขอบคุณนะคะคำใดเว้าผิดแอดมินหนูน้อยก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมมาฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เด้อท่านผู้ชมเมื่อคืนวันที่26ผีตนนั้นเพิ่นมาย่ำท่านผู้ชมมาย่ำมาบอกสามโตหางเดียวดิท่านผู้ชมบัดที่นี่เพิ่นมาสามรอบเนาะค่ะเนาะรอบที่หนึ่งก็คือ43ท่านผู้ชม รอบที่หนึ่งคือ43รอบที่สองเพิ่นมาย่ำ634บัดที่นี่รอบนี้เพิ่นคือมาสามรอบกะบ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อเพิ่นโทรมาเมื่อเช้านี่เพิ่นมาย่ำเพิ่นมั่นใจโตนี่ท่านผู้ชมสามโตหางเดียวพ่อแม่พี่น้องไปแตกเอาน้ำเด้อท่านผู้ชมผีตนนี้เพิ่นมาเพิ่นบ่เว้าหลายท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นมาตอนตีหนึ่งท่านผู้ชมเพิ่นมาเอิ้นอ้ายอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าประตูแหมท่านผู้ชม เพิ่นมาเอิ้นอยู่หน้าประตู เอิ้นแล้วเพิ่นก็บอกว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชมซื้อเอาเด้อเพิ่นบอกว่าจังซี่หนูน้อยสิเขียนเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อท่านผู้ชมบ่มีอีกแล้ว โค้งสุดท้าย สิ้นสุดการรอคอยเด้อท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนะคะ เลขคนฝันแม่น เลขผีบอกเด้อท่านผู้ชมเป็นเลขผีหน้าเด้อท่านผู้ชมเพิ่นไปเผาถ่านอยู่หน้าท่านผู้ชม มีผีหลายตนเด้ท่านผู้ชมเพิ่นว่า แต่ว่าตนนี้ผีหน้าเพิ่นจำได้เมื่อคืนนี้เห็นหน้านำ ถ้าเพิ่นไปเผาถ่านอยู่ทั้งป่าทั้งโคก ผีสิชอบนำมาบอกเลข ตนนี้เป็นผีหน้าเด้อท่านผู้ชมตนนี้เป็นผีหน้า เมื่อคืนนี้หนูน้อยก็ไปสอเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นมาแบบใดเพิ่นย่างมา เพิ่นมาเอิ้นบอกอยู่หน้าประตูเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชม ซื้อเอาเด้อตัวนี้ เพิ่นเว้าเป็นเสียง ใหญ่ๆ เสียงเยินๆเป็นตาย้านดิท่านผู้ชมที่อ้ายเพิ่นเล่ามาสู่ฟัง พ่อแม่พี่น้องสิว่าหลายโตบ่ท่านผู้ชมเพิ่นมาตั้ง3รอบแหม เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม เห็นหน้านำท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เพิ่นเห็นหน้านำ ผู้อ้ายเพิ่นเห็นหน้าผีตนนั้นนำ ผีตนนั้นเพิ่นว่า บ่อยากได้หยัง เด้อท่านผู้ชม บ่อยากได้อีหยังนำดอก เอาไปซื้อเอาโลดไปบอกคนแต่ว่าเจ้าของอย่าซื้อ เพิ่นว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชม ไปบอกคนเอาไปโผดไปผาย เพิ่นว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเจ้าของอย่าซื้อคันเจ้าของซื้อแล้วมันบ่ได้ดอกเพิ่นว่าจังซี่ ให้เอามาโผดมาผาย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อท่านผู้ชม ฟังเบิงฟังไว้เด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็เว้ามา บอกไปตามเพิ่น บอกมาเด้อท่านผู้ชม เอาไปโพดไปผายไปบอกคนเด้อเพิ่นว่าจังซี่เอาไปแบ่งปันญาติพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชม197เพิ่นเว้าเป็น เสียงใหญ่ๆเสียงเป็นตาย้าน เด้อท่านผู้ชมเพิ่นเว้าบัดที่นี่บัดเพิ่นสิเมียเพิ่นก็ย่างหันหลังใส่เนาะท่านผู้ชมหันหลังใส่เพิ่นยังหันหน้า มาแนม เลี้ยวหลังมาบอกอีกว่า ซื้อเอา197เพิ่นว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชมเพิ่นบอกอยู่สองเที่ย ตอนเพิ่นสิเมียเพิ่นก็ บอก ว่าที่นี่เพิ่นก็ ไปเลยท่านผู้ชมเพิ่นว่าจังซี่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เลขสิออกบ่ออกก็บ่รู้พ่อแม่พี่น้องรับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเลขผีบอก เลขความฝันคนฝันแม่นเลขผีหน้ามาบอกเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ มักกะจัดคัดคือเลื่อนผ่านท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย197อ่ะฝ้าวไปซื้อท่านผู้ชมขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามาแล้วกะขอให้โชคดีเฮงๆมันๆไปนำกันมีเท่านี้เด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเลขคนฝันแม่นเลขผีบอก มี43รอบแรก รอบที่สองก็คือ634โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมบ่มีอีกแล้ว เพิ่นว่าบ่มีอีกแล้ว เพิ่นสิมาแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิมาเลาะๆเลขออกแบบนี้ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ตามเส้นเพิ่นแล้วเพิ่นสิบ่มาอีก เป็นโค้งสุดท้ายไปเลยบ่มีอีกแล้ว เพิ่นมั่นใจโตนี้เด้อท่านผู้ชม 197 เพิ่นมั่นใจตัวนี้คักๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้ขนเคียงเพิ่นลุกหยาบหยาบอยู่ท่านผู้ชม ผีตนนั้นมาบอกเพิ่นแล้วขนเคียงเพิ่นลุกหยาบหยาบอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเว้าแล้วก็ยังขนเคียงลุกท่านผู้ชมหนูน้อยถามเพิ่นแล้วท่านผู้ชม ว่าให้ไปเฮ็ดบุญให้ไปทำบุญแหน่เพิ่นว่าเฮ็ดมาหมดแล้วบวชให้แม่ก็บวชแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้บวชให้แม่ก็บวชแล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาหมดแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เด้อท่านผู้ชมหนูน้อยก็ไปบอกเพิ่นตามแม่ FC คอมเมนต์มาบอกเนาะค่ะเนาะว่าให้ไปเฮ็ดบุญให้ถือศีลเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาหมดแล้วผีตนนี้เพิ่นมาบอกว่าอย่าซื้อบ่ให้เพิ่นซื้อให้เพิ่นไปโพดไปผายญาติพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อท่านผู้ชม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหนูน้อยไปสอบไปซักเพิ่นมาเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีทุกท่าน ขอให้เฮงๆปังๆเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ